สั่งเสื้อให้ลูกสาวจ้าเพิ่นเลือกเองเลย สีม่วงสีชมพู มาเบิ่งว่าเพิ่นสิมักบ่ไข่มุก ไม่มีอะไรให้ดู แกะเลย แกะให้ดูหน่อยสวยไหม
นี่เราแกะเองได้
แกะเลยแกะเลย
แกะให้หน่อยแม่
แกะยังไง
แกะให้หน่อย
แกะตรงนี้นี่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 รูดตรงนี้เลย
แกะหน่อย นี่ไงแกะให้ แกะเอง
ชอบไหม
ชอบ
แค่แบบอกแล้วว่าเรียกว่า
อยากใส่เลยได้ไหมแม่อยากใส่เลยอ่ะ
อ้าวบ่ซักบ่
ไม่
มักบ่เพิ่นเลือกเอง
ชอบชอบ
ถอดได้บาดนี้
อุ้ยคู่กับเคแบทำไมไม่ซื้อชุดมันเหมือนกัน
ชอบอยากใส่อันนั้นน่ะ
ไข่มุกพี่มีชุดเคแบไหมไข่มุก
หาใส่ให้เบิ่งกันนะ พอดีบ่ใส่กันนะจิ๋วพอดีบ่
ใส่
สวมเลยก็ได้บ่ต้องรูดสวมเลยก็ได้
สวมสวมไม่ได้
บางบางผ้าบางบาง
ดูซิปด้วย
สองโตสองโตรอสามร้อยสิบสิบเอ็ดบาท รวมค่าส่ง
ต่อไปหนูจะไม่ใส่อันนั้นไปแล้ว
โอ้ พอดีเลยบ่ใส่ข้างหลังใส่ข้างหลังข้างหลังงามอยู่บ่
โอ้ยเห็นหอกพุง
ข้างหลังบ่มีลาย มักคักกันบ่สวยค่ะ
ชุดดีนามีเลยแค่แบแค่แบแบบนี้เหรอ
ไข่มุก ไข่มุก ไข่มุกมักสีชมพูกับสีม่วงจ้ะ แคแบ
กับสีส้มแต่
มากหลายแคแบนี่นี่ส่งให้เนินเบิ่งนี่ล่ะให้เนินซื้ออันนี้ให้นี่
คือแบบ
บอกให้เนินซื้อนี่
สีอะไรก็ได้เหรอ
จ้ะ
คือสี